สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำและก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ มาเจอกัน วันนี้จะพาไปแก้ไข Dictionary ของ Vocalizer ใน NVDA กันนะครับ เพราะว่ามีคำถามกันมาเยอะพอสมควรว่าเราสามารถไปแก้ไขได้ไหม ได้นะครับ วันนี้จะไปแก้ไขกันให้เขาอ่านให้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผบตร เขาก็จะอ่านว่าพบดอตตอนผิดไหม ก็ไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากไปแก้ไขให้เขาอ่าน ตามใจเราลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะไปยัง Dictionary ของ NVDA ก่อน ด้วยการกด NVDA เมนูขึ้นมาเลยครับ
NVDA menu.
จากนั้นให้กดตัว P โปแลนหรือ P ปาปาไปหาคำว่า
Settings S.
Preference นะครับ ก็คือเขาก็จะมาที่ Setting จากนั้นให้เรากดตัว D dog หรือ D delta ไปหาคำว่า
Default dictionary D.
Default Dictionary นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการแก้ไขแบบถาวรนะครับ เพราะว่า NVDA มีแก้ไขแบบถาวรแล้วก็ชั่วคราวด้วยนะครับ เราลองเลื่อนสำรวจกันดูนิดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
Voice dictionary V.
Voice Dictionary อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงที่สำหรับแก้ไขนะครับ อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งเขานะครับ
Temporary dictionary T.
Temporary Dictionary อันนี้จะเป็นการแก้ไขแบบชั่วคราวนะครับ พอเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว พอเราใช้งานไปสักพัก ถ้าเกิดเราปิดเปิดเครื่อง หรือเรา restart NVDA ก็จะกลับมาอย่างเดิมนะครับ
Emoticons dictionary E.
Emoji อันนี้ก็คือการแก้ไข Emoji หรือ Emoticon นะครับของDictionary แต่เราจะไปแก้ไขถาวรนะครับ
Temper voice dictionary Default dictionary D.
Default Dictionary นะครับ ก่อนที่จะไปแก้ไข Dictionary ผมจะลองพิมพ์ตัวอย่าง ให้เขาอ่านลองดูนะครับ พิมพ์แล้วจะให้ฟังว่าก่อนที่เราจะไปแก้ไขและหลังเราแก้ไขนั้น ผลงานออกมาอย่างไงนะครับ
Desktop.
ผมก็จะเปิด Notepad ขึ้นมา
Start and note note untitled.
ผมจะพิมพ์ผบตรนะครับ โดยพิมพ์
พอพึ่ง
ผอพึ่ง
บอใบไม้
บอใบไม้ แล้วก็
English Unite dot
จุด
Thai Thailand
แล้วก็ต่อเต่า
ต่อเต่า
รอเรือ
รอเรือหก
Dot
ตอน
พบดอตตอนนะครับ เขาจะอ่านพบดอตตอน ทีนี้เราจะไปแก้ไขให้เขาอ่านว่าเป็นผบตรนะครับ ผมก็ปิดออกไป แล้วผมก็กด NVDA เมนูขึ้นมา
NVDA
แล้วก็กดตัว P
Settings S.
กดตัว D
Default dictionary D.
Dictionary นะครับ Default Dictionary ให้เรา Enter ไปตรงนี้
Default dictionary dialog. Dictionary entries list Alt plus D.
เราลองเลื่อนดู ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือไม่มีคำที่เราแก้ไขอยู่ตรงนี้ ไม่มีคำที่เราแก้ไขมาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องแท็บไปหาคำว่า
Add button Alt plus A.
add นะครับ ก็กด space bar ไป
Space add dictionary entry dialog. Pattern edit Alt plus P blank.
ช่องนี้เป็นช่องที่ให้เราพิมพ์คำที่เราอยากจะแก้ไขนะครับ ผมจะพิมพ์ไปเลยนะครับ
พอพึ่งบอใบไม้
English dot Thai Thailand
ต่อเต่ารอเรือ
Dot
ตอน
พบดตอนใช่ไหม แล้วก็แท็บไป
Replacement edit Alt plus R blank.
ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราต้องการให้เขาอ่านออกเสียงออกมานะครับ ผมต้องการให้เขาอ่านว่าผบตร ผมก็จะพิมพ์ผบตรลงไปครับ
Thai.
พอพึ่งอ้ออ่าง บอใบไม้ อ้ออ่าง ต่อเต่าอ้ออ่างรอเรืออ้ออ่างพบตร
พิมพ์ผบตรเรียบร้อย ก็แท็บไปโอเคเลยครับ
Comma case sent type group OK button space default dictionary add edit remove button
แท็บไปโอเคเหมือนกันครับ
OK button space record sound 1
เรียบร้อยนะครับ
Desktop.
จากที่เราลองพิมพ์เมื่อกี้เขาอ่านเป็นพบดตอนนะครับ เราก็จะลองพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Start with notepad notepad untitled note
เปิดโน้ตเพจขึ้นมา
Thai
ผมก็จะพิมพ์
พอพึ่งบอใบไม้
English dot Thai.
ต่อเต่ารอเรือ
เมื่อกี้เขาอ่านเป็นพบดตอนใช่ไหม ตอนนี้เขาจะอ่านเป็น
พบตร
เรียบร้อยแล้วนะครับ
พบตรพบตร
เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะอ่านตามที่เราต้องการให้อ่าน เมื่อแก้ไขแล้วเราอยากไปลบได้ไหม ได้นะครับ วิธีลบก็คือ เดี๋ยวผมปิดออกมาก่อน
Notepad don't say space.
ให้เรากด insert n เพื่อเรียก NVDA เมนูขึ้นมานะครับ
NVDA men.
จากนั้นให้กดตัว P
Settings S.
ไปหา setting แล้วก็กดตัว D
Default dictionary.
default dictionary นะครับ enter ตรงนี้ครับ
Default dictionary dot.
เมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามาเขาไม่พูดอะไรนะครับ แต่ตอนนี้
Pattern
6
Dot.
ตอน
Replacement.
พบตร
Case.
ก็จะมีคำคำนี้อยู่นะครับ คำที่เราแก้ไขเมื่อกี้ ถ้าเราอยากจะลบกด space bar ตรงนี้ครับ
Space.
แล้วให้แท็บไป
Add button Alt plus A.
add อันนี้ไม่ใช่นะครับ
Edit button Alt plus E.
edit ก็คือเราจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด สมมุติว่าเราแก้ไขผิดพลาด เราก็มาแก้ไขซ้ำอีกตรงนี้ได้ด้วยคำเดิมๆนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็คือแก้ไขในสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็แท็บไป
Remove button Alt plus R.
remove นะครับ นี่แหละที่ต้องการ ก็ space bar หรือกด enter ไปก็ได้ครับ
Space. Pressed. Dictionary entries list Alt plus D.
ทีนี้เราเลื่อนไปเลื่อนมาไม่มีอะไรแล้ว แท็บไปโอเคได้เลยครับ
Add by edit remove OK space records.
ลองพิมพ์เหมือนเมื่อกี้ดูโดยการเปิด Notepad ขึ้นมา
Start win and notepad notepad record sound.
จากนั้น
Untitled notepad.
ผมก็พิมพ์อย่างเดิมนะครับ ผมจะพิมพ์
Thai.
ผอพึ่ง
พอพึ่ง
บอใบไม้
บอใบไม้
English.
จุด
Dot.
แล้วก็
Thai.
ต่อเต่า
ต่อเต่า
รอเรือ
รอเรือ
English.
ลองอ่านดู
6
Dot.
ตอน
เขาก็จะอ่านพบดอทตอนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราลบไปนั่นเอง เราลบไปแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ การแก้ไข Dictionary Vocalizer ใน NVDA นะครับ ก็เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ